มึงรู้ไหมกูเป็นใคร ถ้าวันนี้มึงไม่ออกไปกับกูนะมึงเจอดีแน่
ไม่ไป
มึงไปใช่ไหม เฮ้ย นี่มึงเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วยผัวเมียทะเลาะกัน
ก้อย เดี๋ยวพี่แวะห้องน้ำแป๊บนึงนะไปกินอะไรสั่งก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่มา
ค่ะพี่
น้องสาว มาคนเดียวเหรอจ๊ะ ไปเที่ยวกับพี่ไหม เดี๋ยวพี่พาไปขึ้นสวรรค์ นี่นี่มึงกล้ากัดกูเหรอ
มึงกล้าตบก่อน
มึงไม่เบานี่ มึงมานี่ มึงรู้ไหมกูเป็นใคร ถ้าวันนี้มึงไม่อยากเจ็บตัวนะมึงก็ออกไปกับกูดีๆ
ไม่ไป
มึงไปใช่ไหม
เฮ้ย ลุกขึ้นก่อนก้อย
นี่มันเป็นใครวะมายุ่งอะไรด้วยผัวเมียทะเลาะกัน
ผัวเมียทะเลาะกัน ใครเมียมึงวะ
อีนี่ไงเมียกู
มึงพูดมาอีกทีสิ
ก็อีนี่ไงเป็นเมียกู มึงรู้ไหมตั้งแต่กูเกิดมายังไม่มีใครกล้าตบหน้ากูเลย
พ่อแม่กูไม่เคยตบตีน้องสาวกูเหมือนกัน แล้วมึงเป็นใคร กล้ามาทำอย่างนี้
ฮะ น้องสาวมึงงั้นเหรอ กูก็ว่าหน้าตาเหมือนกันเลย
กูจะให้มันดีๆหน่อยนะ
ทำไม
กูจะบอกมึงให้ การตายไม่ใช่การพักผ่อนนะเว้ย อย่าซ่าให้มาก
นี่มึงล้อกูเล่นใช่ไหม มึงคิดว่ากูกลัว
มึงเห็นหน้ากู เป็นคนล้อเล่นกับมึง
ลองสักตั้งไหมอ่ะ
มึงอยากร้องของกูใช่ไหม
ใช่
ได้ มึงอย่าหากูไม่เตือนนะ
พอพอพอแล้วครับพี่พอแล้วครับผมยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
มึงรีบยอมทำไมวะ เมื่อกี้ยังซ่าอยู่เลยไม่ใช่เหรอฮะ สะใจมึงยังทีนี้
สะใจแล้วครับพี่ ผมยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ทีหลังอย่าซ่ามันมากจะบอกให้ ก้อย มันตอบก้อยยังไงไปตบมันคืน
ค่ะ
ตบทีเดียวเองเหรอ
ช่างมันเถอะพี่
ตบนี้กูแถมให้ โทษฐานที่มึงเหวี่ยงหัวน้องสาวกู
พี่ปล่อยผมไปเถอะครับผมยอมแล้ว
ปล่อยมันไปงั้นเหรอ มันจะง่ายไปไหม กูเตือนตั้งแต่แรกแล้ว ว่าการตายไม่ใช่การพักผ่อน มึงอยากลองดีกับกูเอง ไม่ใช่เหรอ กูยังไม่สะใจเลยวะขอสักยกได้ไหม
ไม่แล้วพี่ไม่แล้วครับ
พอเถอะพี่ ปล่อยเขาไปเถอะถือว่าน้องขอละกัน
วันนี้ถือว่ามึงโชคดีนะ ถ้าวันหน้ากูยังเจอมึงอีก กูรับประกันได้เลย มึงไม่ได้จบอย่างนี้แน่ หัดทำตัวให้มันเป็นคนดีหน่อย สังคมจะได้น่าอยู่ขึ้น กูเชื่อว่าพ่อแม่มึง เขาไม่ได้สอนให้มึงเป็นคนเลว แต่มึงมันเลวเอง ทีหลังมึงก็อย่าซ่าให้มาก น้องสาวใครๆก็รัก ถ้าเป็นน้องสาวมึง มึงก็รักมึงก็ห่วงเหมือนกูเหมือนกัน ยิ่งมาเจอคนเลวๆแบบมึงอะ กูไม่เอามึงตายก็บุญแค่ไหนละ วันนี้ถือว่ามึงโชคดี แต่มึงไม่ได้โชคดีแบบนี้ไปตลอด มึงเข้าใจไหม
ครับเข้าใจครับ
ไป
ขอบคุณมากครับ